คลิปนี้เสนอตอน สวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาว ตอนที่สอง ลานจอดรถ ร้านค้า ร้านอาหาร การแข่งขันเดินวิบาก จนถึงตาน้ำผุดทับลาว วันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนที่เป็นสวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาวครับ ส่วนวงกลมนี้ก็จะเป็นทับลาวทาราโฮมสเตย์ที่พักครับ ผมพักที่โฮมสเตย์ครับ
สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน ตอนนี้ก็มาถึงน้ำผุดทับลาวแล้วนะครับ เป็นสวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาว แต่บางป้ายก็เขียนว่าอุทยานแห่งชาติน้ำผุดทับลาวนะครับ รู้สึกว่าจะมาผิดผิดเวลานะครับ คนเยอะเลย คนเยอะ วันนี้ไม่ได้มากางเต็นท์นะครับ พักโฮมสเตย์บรรยากาศลานกลางเต็นท์ครับ แฉะ พายุ พายุเพิ่งจบออกไป อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ มีกางเต็นท์อยู่นะ เออ บางคนก็บางเต็นท์ก็เก็บไปละ ดูมันว่าจะมีงานอะไรสักอย่างอยู่ครับ อ่า แฉะเลย งานเดินหรืองานวิ่งนี่แหละครับ ผมผมจะหลงทางไหมเนี่ย ห้องน้ำสี่สิบเมตร ร้านอาหารเจ็ดสิบเมตร ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวร้อยเมตร น้ำผุดทับลาวร้อยแปดสิบเมตร เออ เดี๋ยวดูก่อน รถจอดอยู่บริเวณนี้ วันนี้ฝนตกมาแฉะครับ ไม่อย่างนั้นแถวนี้ก็จอดรถได้ครับ เดินมาทางไหน ผมเตรียมตัวรองเท้ามาสองสามคู่ครับ อันนี้ก็เป็นใส่ถุงเท้าด้วย ไม่งั้นแฉะ พอดีเลย รองเท้าแตะรองเท้าจะเป็นทีมนักวิ่งนะเนี่ย
ย่างลงอันอันนั่นได้เสยหรอไงแม่นย่างคน
<laughs> พื้นก็จะแฉะนะครับแฉะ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  อันนี้ไปทางไหนเนี่ย อ๋อนี่เป็นลานจอดรถ มีกางเต็นท์ด้วย บล็อกบล็อก ไปทางไหนเนี่ย แต่ว่าจะไปทางนี้นะครับ อ๋อในห้องน้ำ พอรถจอดขวางทางเลยไม่ใช่ขวางทางหรอก จอดเท่าที่จะจอดได้
ผู้ชายง่ายข้างหลัง ช่องเลย
อันนี้ห้องน้ำหญิง เปลี่ยนรองเท้าด้วย อันนี้ห้องน้ำชาย ไปเข้าห้องน้ำสักหน่อย จะต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วย
ไม่เปลี่ยนก็ได้ค่ะ เข้าเลย
เมื่อนี้งานนี่อย่างครับ
งั้นไอ้เพิ่นอย่างเทลวิ่ง
วิ่ง
วิ่งวิ่งเทลกันหมด
มดมือเลยมันวะ
จ้ะ
มืออื่นน้ำ
จนกว่านักจนกว่านักวิ่งที่ลงมาเบิด มือมืออื่นบ่มีจ้ะมีแต่มือนี้
โอ้ยมา มาผิดมือเหรอ <laughs> มาผิดมือ
มีฮอดมือนี้จ้ะ มีฮอดมือนี้ มีฮอดวันที่เก้า
โอ้ยตาย รองเท้ารองเท้าเปียก
เจ้าเข้าไปเลยจ้ะเดี๋ยวเสร็จเอาก็ได้บ่เป็นหยัง
ไม่อย่างว่าเพราะว่าผมใส่ถุงเท้านะ
เข้าไปเลยจ้ะใส่ใส่ถุงเท้า
ขออภัยหลายๆ
เจ้า
โอเคห้องน้ำ เขามี กางเต็นท์น้ำได้มันบ่ครับ ที่เขากางเต็นท์ที่ข้างนอกข้างนอก กางเต็นท์ได้ ไปทางไหนดี
ไม่หรอกเราไป
โอ้นี่กางเต็นท์ นักกีฬาเขากางเต็นท์กัน มันต้องเดินมาทางนี้นะเนี่ย
สาวชุมพรสาวน้อยสาวน้อย
ชุมพร ภาคใต้นะครับอยู่ประมาณ
ยินดี
ชุมพร
งานกาชาดหรือเปล่า
ต้อนรับ
ชุมพรที่ผมจำผมไปไปชุมพรมา
ไม่รู้นะ เออมาเจอ
เดือนธันวากลางเดือน
งานกาชาดพอดีเลย
ไปด้วยได้ไหม
ได้ครับยาย
ตาย
นะฮะชุมพร
ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ
ตายแน่แน่
ไม่น่าเชื่อว่าอายุสามสิบขึ้นกันแล้วนะคะถ้ายังสวยๆใสๆเด็กๆกันอยู่เลยค่ะ
โอ้โห ของกินเพียบเลย อันนี้ผมไม่ได้เตรียม
ผมว่าต้อง
ชุดมาทำอาหารนะฮะ
ใช่ใช่
วันนี้มาซื้อกินโดยเฉพาะ
ตรวจบัตรประชาชนแล้วค่ะ
ฝั่งนี้
อ่าสื่อมวลชนหลายช่องมากนะคะตอนนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สาวสาวสาวจากไหนบ้างนะชุมพร
ไปทางไหนเนาะนี่
ขอนแก่นสารคาม
ขอนแก่นสารคาม
โอ้นี่ขนมเยอะเลย
นะยินดีครับยินดีครับที่ท่านได้มาที่นี่
ดีค่ะ
ยินดีครับ
น่ารักทุกท่านเลยนะคะ
โอ้ยโตแมนดอกโตแมนดอกสามสิบสี่ไหนจะมากี่ตัวเด้อ เออ
โคราชด้วยนะคะคุณหมอจากบัวใหญ่ด้วย
อันนี้กองอำนวยการ
ประมาณสิบแปด
ว่าเป็นสิบแปดสิบเก้าเนาะ
เออกี่ตัวผู้ไหน โอ้ย
กินข้าวเที่ยงที่นี่แหละครับไข่ปิ้งไข่อะไรเยอะแยะเลย
นี่แหละครับ ออกกำลังกายเป็นประจำทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยครับเหมือนกับพี่ไทยนี่นะครับดูอ่อนกว่าวัยเหมือนกันนั่นแหละ
น้ำฝน
แมนยูติไว้เลยจ้ะ
คอฟฟี่ กาแฟสด
ขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นกลุ่มเป็นก้อนหลังจากกลุ่มนี้เข้าเส้นชัยเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกับกับรางวัลด้วยนะโอ้ยน้องสาวขาเข่งกันทรมานเลยน้องน้องน้องป่าลูกคอกเลยเนาะ
ห้วยยางเทรล
ขาเข่ง
สองห้าหกแปด
ขาเข่งเป็นภาษาไทย
แปดถึงเก้า
ภาษาไทยอีสานครับ
วันที่วันที่เก้าวันสุดท้ายแล้ว
ก็คือขามันตึง นะครับขามันตึงนะครับพับพับขาไม่ได้เราเรียกว่าขาเข่ง
โอ้โห ร้านอาหารเลยเพียบเลยครับ
นะครับขาเข่งเข่งก็คือมันตึง นะครับ
ส้มตำไก่ย่าง
ชุมพรไหนไหนจากไหน
มีเต็นท์ของธนาคารออมสินด้วยเออ
พร
ผลไม้ส้มตำปลาร้า ปรุงสุก
ทุ่งตะโก อำเภอทุ่งตะโก
กาแฟสด
โอ้ถ้าท่าตะโกนี่
พวกนี้ร้านเขาร้านถาวรนะครับ
ไม่ใช่เนาะ ท่าตะโกนี่อยู่นครสวรรค์ทุ่งตะโกอยู่ชุมพรใช่
เป็นห้องแถวร้านค้าถาวร
ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์อันนี้ทุ่งตะโกจากชุมพรขอให้น้องชายน้องสาวเดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับน้องชายน้องสาว
ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับพี่ชาย
มอบรางวัลนะคะ สิบห้า กิโลเมตร หญิง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปีนะคะ คุณจันเพ็ญ คุณอังคณา ถ้าผิดต้องขออภัยนะคะ คุณนิตยา
เดี๋ยวเดินดูอาหารร้านอาหารก่อนครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่ออะไรมานะครับน้ำมันสำรองก็ไม่ต้องเอามา
กระโดดสามสองหนึ่ง
มาหาซื้อกินที่นี่เลย
สามสองหนึ่ง ขออนุญาตมาข้างหลังครับ คู่รักนักเทลมาแล้วคู่รักนักเทล
โอ้โหตอไม้ใหญ่ ตอไม้ใหญ่มาก
รักมากน้องสาวน้องชายที่น่ารักครับ
ต้นอะไรไม่รู้นะ
ขอให้แข็งแรงรับเหรียญรับเหรียญรับเหรียญน้องสาวน้องชาย
อันนี้ทางออก
นะครับสิบห้ากิโลเมตร
น่าจะเป็นทางออก
นะครับมีถ้าเขาตั้งใจวิ่งเนี่ยเขามาเข้าเส้นชัยที่หนึ่งนั่นแหละ
อย่างแน่นอน
เออแต่เขาวิ่งไปด้วยจีบกันไปด้วย
ฝั่งนี้อาหาร
นะครับอ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขครับเห็นทุกท่านมีความสุขแล้วนะครับฝ่ายจัดก็มีความสุขแล้วได้เลยครับ
เพชรค่ะห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีหญิงนะคะคุณจันเพ็ญคุณอังคณาและคุณนิตยา คุณจันเพ็ญอยู่ไหมคะ คุณจันเพ็ญอยู่ไหมคะ คุณจันเพ็ญศรีสอนค่ะคุณจันเพ็ญศรีสอน ขอเชิญรับรางวัลด้วยค่ะ อยู่ไหมคะ คุณจันเพ็ญศรีสอนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นะคะ รับแทน
เขาแข่งเดินแข่งวิ่งกันครับ ก็ดีอะ ไม่เหงา เออ ปกติไปคนเดียวนะครับเที่ยวคนเดียว
อ่าโอเคค่ะนะคะโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเชิญค่ะท่าน
ครั้งนี้ไม่เหงาตอนนี้สิบโมงเช้านะครับ
ผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลตำบลห้วยยางนะคะคุณกัลยาณคุณค่ะให้เกียรติมอบรางวัลกับนักวิ่ง
ออกจากขอนแก่นห้าโมงครึ่ง ไปหนึ่งโมงเช้าครึ่ง มาถึงที่นี่สิบโมง
รองชนะเลิศอันดับสองค่ะคุณนิตยาศรีสานะคะขอเชิญด้านบนค่ะ วิ่งได้วิ่งดีน่าเชื่อสารคามค่ะค่ะ
โอ้ ชมรมวิ่งได้ยิ่งดีปรากฏชื่อที่นี่อีกแล้วจากมหาสารคาม
โอ้ยเอ็กโคเหรอ
คนนี้เขาเอา
อยู่ตรงโน้นค่ะเอ่อเอ่อนักวิ่งถามว่าพิธีกรชายอยู่ไหนคะ
พวกเอาอะไรมาทำอาหารด้วย
ต่อมาพี่ดาว
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะคุณคุณอัคนา บุญสถาพรใช่ไหมคะจากน้องเคยไปค่ะจากบางน้อย
มัน
น้องพายเรือบั้งไฟพญานาค
เลย แอคโคอยู่ไปแปดแปดเก้า แปดเก้าเขาแล้วนะคะ ใช่ค่ะและชนะเลิศค่ะสิบห้าปีหญิงห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีนะคะคุณจันเพ็ญนะคะ
สิบห้าสิบห้ากิโลเมตรสิบห้าปี เอาใหม่ใช่เอาใหม่
สิบโอ้ยเรายืนลูกขนาดกันเรียกว่าสิบขาแล้วก็ไม่หาดีดอก
ว่าให้ว่าสิบห้าปีเลยใช่รู้แต่ว่าสิบห้ากิโล
สิบห้ากิโลหญิงรุ่นอายุห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีนะคะคุณประเทศชิดสอน
พื้นที่สงวนและอนุรักษ์
ส่งให้ถึงใหญ่แล้ว
ต้นน้ำผุด ห้ามลงเล่นน้ำผุดโดยเด็ดขาด
ยินดีด้วยนะคะ
อ๋อ อยู่ตรงนี้มั้งเนี่ย ต้นน้ำผุด
ตรวจบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ
ศาลปู่หมื่นตื้อ
ต้องตรวจบัตรประชาชนให้เรียบร้อย
ปีสามห้าอ่อนตัวไปน่าจะสี่สิบถึงสี่สิบ
หมื่น เดี๋ยวไปส่องดูหน่อย อึ๊บ กรุณาถอดรองเท้า ก็มาคารวะ ปู่หมื่นตื้อนะครับ
ของบางถ้วยแต่ที่หน้าหนองบัวลำพูจะเอาถ้วยหนึ่งสองสามแต่มาคนเดียว
มาคนเดียววิ่งทุกรุ่นค่ะ
เออเอาหนึ่งสอง หรือว่าเอาที่หนึ่งคนละรุ่น โอเคขอบคุณครับพี่น้องจากหนองบัวลำพูครับหลายจังหวัดมากครับ
ดูนะคะ บอกว่ารุ่นห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีนะคะที่แม่ช่วยเลยนะคะนะคะ
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลห้วยยางตรวจสอบด้วย ตรวจสอบด้วยว่าอายุจริงหรือเปล่า สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงท่านจะอายุอ่อนกว่าวัยครับ ตอนนี้ อีกประมาณยี่สิบกว่ากิโลยี่สิบกว่านาทีห้าสิบกิโลจะมานะครับห้าสิบกิโลจะมานะครับ เราจะรอห้าสิบกิโล นะครับพักพักอยู่ที่สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่อาจจะมาก่อนแน่นอน
ตาน้ำผุดทับลาว